สวัสดีครับมาพบกับผมจักรจักรจี้ฮะกับการ unbox ของกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งของในครั้งนี้ฮะมันก็คือ Jawbone นะครับตัวนี้รุ่น Up ทู นะครับสายรัดข้อมือเพื่อสุขภาพนะครับซึ่งปัจจุบันคนรักสุขภาพมากขึ้นนะครับอุปกรณ์ที่ตอบสนองหรือว่าตอบโจทย์คนรักสุขภาพก็จะออกมามากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกัน ตัวนี้เป็นหนึ่งแก็ดเจิตนะฮะที่หลายคนชื่นชอบกันนะครับตัวนี้สีเทานะครับก็จะเป็นสายรัดข้อมือเล็กๆนะฮะเหมือนกำไลฮะเล็กๆตัวนี้เน้นการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเป็นหลักเลยนะครับ ต้องดึงใช่ไหมครับอ๋อเปิดก่อนครับ <laughs> นี่มาแล้ว อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ โอเค อ๋อก็ว่าอยู่หายไปไหนอ่ะเดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับ อึ๊บ สายชาร์จนะครับเข้ากับพอร์ต ยู เอส บี นะครับเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องโน้ตบุ๊กหรือว่าจะไปเสียบกับอะแดปเตอร์อีกทีก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อ๋อ ไปดาวน์โหลดคู่มือเอานะฮะมันจะมีลิงก์บอกนะครับสิบห้าภาษาอะไรเอ่ยข้อมูลพื้นฐานที่เราต้องรู้นะฮะอันนี้มันเกิดอันตรายได้ถ้าเกิดเอาไปตากแดดนานๆอย่าให้มันเจอความร้อนมันก็จะเตือนเราต่างๆนานาหลายภาษาด้วยกันนะครับขนาดจิ๋วแจ๋วมากเลยนะฮะตรงนี้จะไม่มีหน้าจอแสดงข้อมูลอะไรทั้งสิ้นนะครับจะมีแค่ตัวไฟแล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆมีอยู่ประมาณ สามสี่ สัญลักษณ์เท่านั้นเองนะฮะเอาไว้คอยเตือนเราเฉยๆนะครับตัวสายเนี่ยนะฮะทำมาจากยางซิลิโคนนะครับแน่นอนว่ามันเพื่อสุขภาพไงเราก็ต้องไปใช้วิ่งใช้ออกกำลังกายนะครับเพราะฉะนั้นทนเปียกเหงื่อเราได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลยนะครับใส่อย่างนี้นะครับเราต้องเกี่ยวสายนะฮะลอดช่องมาอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีตะขอเกี่ยวฝั่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับนี่ครับใส่เสร็จเรียบร้อยครับนี่ปั๊บเห็นไหมฮะแหม เล็กกระทัดรัดมากเลยนะครับต้องบอกว่าเก๋ไก๋ทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่ไปออกกำลังกายฮะมันก็จะไม่มาเกะกะเราแน่นอนนะครับเพราะใส่เหมือนรู้สึกว่าไม่ใส่เลยนะฮะเนี่ยแล้วมันเบามากโดยไม่มีน้ำหนักเลยเบาสุดๆจริงๆครับก็สำหรับตัวอุปกรณ์ตัวนี้เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะฮะแอปพลิเคชันของ Jawbone เองนะครับก็สามารถใช้ในการวิ่งเดินออกกำลังกายนับก้าวได้คำนวณได้แคลอรี่ที่เราเผาผลาญไปเนี่ยเท่าไหร่แล้วรวมไปถึงระยะเวลาในการออกกำลังกายด้วยนะครับใส่นอนก็ใส่ได้ด้วยนะครับนอนพลิกไปพลิกมานอนหลับหลับตื่นตื่นหรือเปล่าเรียกว่าคุณภาพของการนอนของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับซึ่งถ้าเกิดมันไม่ดีคุณก็ควรไปหาหมอซะนะครับแต่ว่ามันไม่สามารถวัดเสียงกรนได้นะครับรุ่นนี้มันไม่ได้ตรวจจับเสียงนะครับใส่อย่างนี้เป็นแฟชั่นบางคนไม่ชอบใส่นาฬิกาไงเพราะมันใหญ่เทอะทะก็สามารถใส่อุปกรณ์พวกนี้ได้ ก็ดูเท่ดูไฮเทคดูไม่เลวเหมือนกันนะครับลองใช้ดูแล้วคุณจะติดใจนะฮะเอาละครับวันนี้จบการ unbox เพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมกด subscribe กันจะได้ไม่พลาดนะครับส่วนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ